พี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันจงอางคร่างสอดแจ้งค่ะพี่น้องเบื้องในผุ่นพี่น้องนะคะจงอางขี่รถมาผ่านมาพอดีนะคะเห็นทงหน้างามงามค่ะสาวจงอางก็เลยจอดรถซะเถอะค่ะจอดรถท้ายบรรยากาศทงหน้าฝากพี่ฝากน้องนะคะฝากทุกๆคนนะคะฝากแฟนคลับเพจจงอางคร่างสอดแจ้งนะคะนี่แหละค่ะวิถีชีวิตชาวนาค่ะวิถีชีวิตชาวอีสานนะคะพี่น้องไอหัวลำเลือกพุ่นผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าผู้อยู่ทางไกลทางไกลก็สิได้เบิ่งบรรยากาศเนาะผุ่นเพิ่นดำหน้าป๊าดจะมันงามให้พี่เพิ่นดำเอาได้ค่ะนี่เพิ่นบ่ได้วานค่ะธงนี่เบิ่งแน่พี่ เอองามเนาะค่ะ ทางนี้ก็เป็นป่าอ้อยค่ะมีหมองนี้เฮ็ดหน้าค่ะพูนเถียงหน้าอยู่ไกลๆพุ่นค่ะมืดแล้วนะคะสาวจงอางจะบ่ลงไปดอกค่ะทางพุ่นก็เป็นอ่าเขาคือกันค่ะเพิ่นแต่ว่าแปลงพุ่นสิแม่นว่านค่ะแต่ว่าแปลงนี้เพิ่นดำค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะคะตอนเขาเพิ่นตั้งก่อนะคะสาวจงอางสิมาไทยเบิ่งอีกรอบนึงก็แล้วกันนะคะพี่น้องโอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ เสียงเขียดห้องออกแอกออกแอกออกแอกอยู่ค่ะสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยขอบคุณทุกการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพจจงอางครางซอดแจ้ง เฟซบุ๊ก ที่ระเดชศรีชัย YouTube หมอลำเพชราจงอางนะคะฮักพี่น้องสุขุสุขคนจ้า